นี่นะคะจะแกงอ่อมบังเอิญเรามีไก่ย่างเหลืออยู่เมื่อคืนนะคะเราก็มาใส่ในแกงอ่อม นะคะแกงได้สักถ้วยสองถ้วย นะคะชามสองชาม มีผักนะคะที่ใช้ก็มีผัก แล้วก็มีผักกาดขาวแล้วก็ไก่ย่างนะคะที่เราทานไม่หมดไม่ใช่เหลือทานไม่หมดเมื่อคืนนะคะเราก็มาฉีกๆแล้วก็ที่สำคัญคือ ผักชีลาว นะคะ แล้วก็เราก็จะตำ ตะไคร้ หอม หอมแดงแล้วก็พริกนะคะแล้วเราก็จะมาต้มน้ำให้เดือดแล้วเราจะใส่ลงไปนะคะเดี๋ยวเราจะมาใส่นะคะ ต้มน้ำให้เดือดนะคะ แล้วเราก็จะใส่เครื่องลงไป นะคะเครื่องก็จะมีตะไคร้หอมแดงก็พริกอย่างที่บอกเมื่อกี้นะคะ โขลกโขลกโขลกตำตำเข้าไป นะคะใส่ลงไป ใส่ลงไป เสร็จแล้ว เราก็ จะเอาไก่ นะคะ ไก่ลงไป กระดูกไก่ก็ใส่ไปด้วยมันจะได้นัวๆไก่ย่างที่เหลือทานทานไม่หมดนะคะเราก็มาทำได้หรือเราจะใส่ไก่ สดๆเลยก็ได้แล้วแต่เราจะใส่หมูนะคะ หมูแพงช่วงนี้เราก็เลยกินไก่ นะคะ ออมแบบคนคนใต้ คนใต้มาทำอาหารอีสานนะคะ <laughs> เดี๋ยวเราจะให้เดือดแล้วก็เดี๋ยวเราจะใส่ผักใส่น้ำปลาร้า เราก็จะใส่ น้ำปลาร้าไปก่อน อืม จะเข้าเนื้อไก่ นะคะ สูตรใครสูตรมันนะ ไม่ตายตัว พอใส่เสร็จเราก็จะใส่ผักลงไป มีผักอะไรที่บ้านก็ใส่ใส่ไปค่ะ ถ้าจะให้เข้มข้นหน่อยนะก็ใส่ข้าวคั่วหรือข้าวเบื่อนะคะ แต่วันนี้เราไม่ใส่ เราจะเหมือนคล้ายๆแกงเลียงอะเนาะ อืม นะ สักครู่นะคะ อืมค่ะผักเริ่มนั่น นะคะเราก็จะชิมรสกันนะ เราจะลองชิมรสกัน อืม ใส่ถ้าอยากเข้มข้นก็ใส่น้ำปลาร้าเข้าไปอีกนะคะ เดี๋ยวนี้ทันสมัยค่ะปลาร้า มีสำเร็จรูปเรียบร้อย ไม่ยากเลยค่ะ นะคะ ไม่ยากเลย เดี๋ยวพอเรานั้นเสร็จนะคะ เราก็จะใส่ ต้นหอม พอได้รสแล้วเราก็จะใส่ต้นหอม ลงไป นะคะ หอมลงไป แล้วก็ผักชีลาว แล้วก็ปิด ไฟให้มันละอุ เดี๋ยวผักมันก็จะ นิ่มจะสดของเขาเอง มีผักอะไรก็ใส่ใส่ลงไปนะคะ มีน้อยก็ใส่ตามน้อย อันนี้ผักที่มีอยู่ในตู้นะคะ เราทำผักที่มีอยู่ในตู้ เอ้ย อืม เราก็ได้แล้ว อ่อมไก่ย่าง <laughs> จริงๆไก่ย่างนี่ทานไม่หมดนี่แหละ กินไม่หมดตอนคืนนี่แหละเห็นไหม ทานบ่ มันก็คล้ายๆแกงเลียงเนาะ แกงเลียงภาคกลาง เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ อ่อมนะคะ อืมเสร็จ รอให้เดือดนิดนึง ไม่ได้ใส่เลยเลย ใส่แต่น้ำปลาร้าอย่างเดียวนัวเลยค่ะ นะคะ หาน้ำปลาร้าที่อร่อยๆที่ถูกใจ จะบอกไม่ได้ยี่ห้ออะไร แล้วแต่ปากแต่ละคนว่าจะชอบ รสชาติแบบไหนนะคะ โอเคค่ะ แกงอ่อมไก่ย่างค่ะ